สัตยาพาลีเมื่อวานอาจารย์พูด เรื่องย่อสัตยาพาลี พาลีก็เป็นลิงอ่ะ ลิงใน ในเรื่องรามเกียรติ์ นึกถึง หนุมานกันแล้วกัน หนุมานตัวสีขาวพาลีเนี่ยตัวสีแดง ตัวสีเขียว เป็นพี่ใหญ่สีแดงนี่ สุครีพ นึกถึงหนุมานนั่นแหละพาลีเนี่ย สัจจะของพาลีนะ ยอมตายแต่ไม่ยอมเสียสัจจะ เอาลูกศรของพระนารายณ์แทงอกตัวเอง ทำผิดพลาดแล้วต้องชดใช้ด้วยชีวิตเนี่ย เมื่อวานที่อาจารย์เล่ามีเรื่องของควาย ควายทรพี เรื่องควายทรพีนี่ก็น่าสนใจเหมือนกันนะ ไอ้ควายทรพีเนี่ย เราอาจจะเคยได้ยินนะคนก็บอกว่า ลูกทรพี ไอ้ลูกคนไหนที่มันทำร้ายพ่อแม่ มันไม่ดูแลพ่อแม่บางทีหรือว่าฆ่าพ่อแม่เนี่ยเขาเรียกไอ้ลูกทรพี ก็เอามาจากชื่อควายเนี่ยควายทรพี ไอ้ควายทรพีเนี่ยมันฆ่าพ่อ เหมือนกัน ก็เลยเลยเอามาใช้เปรียบเทียบกับคนที่มันทำร้ายพ่อ เรื่องควายทรพีเนี่ยเป็นพระราชนิพนธ์ของในหลวงรัชกาลที่หนึ่ง สมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ปฐมราชวงศ์จักรี ในสมัยพระองค์เนี่ยสงครามไม่ได้ขาดเลยนะ รอบทิศเลยในจะวางกลยุทธ์ให้ประเทศเป็นจักรวรรดิ ในยุคของพระองค์รัชกาลที่หนึ่งเนี่ยถือว่าเราเนี่ยยิ่งใหญ่มากเลย รบกับเวียดนามบุกเวียดนามจนเวียดนามเกือบจะแพ้นะ ทางใต้เนี่ยไปจดแหลมมาลายูข้างบนเนี่ยไปถึง พม่าอะไรสู้เราไม่ได้ตอนนั้นนะ รบเก่งมากวางกลยุทธ์เก่ง นะ พระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชแต่ยังมีเวลาแต่งหนังสือนะ แต่งรามเกียรติ์ ก็เอาเขามาจากอินเดียนั่นแหละ ตอนหนึ่งตอนตอนเนี้ยตอนเรื่องเรื่องควายทรพีนี่แหละ ไอ้ควายทรพีเนี่ยมันมี มีพ่อพ่อชื่อทรพา พ่อเป็นควายชื่อทรพา ไอ้ทรพาเนี่ยก่อนที่จะมาก่อนที่จะมาเป็นควายเนี่ยเป็นเทวดาอยู่บนสวรรค์ เป็นเทวดารูปหล่อแต่ว่าเจ้าชู้นะ เจ้าชู้ ไปจีบพระสนมของพระอิศวรแล้วพระอิศวรเนี่ยจอมเทพเลย ราชาของสวรรค์ เทวดาตนนี้ไปจีบ พระสนมของ พระอิศวรนะพระอิศวรทราบข่าวรู้ก็ไม่พอใจ สาปให้เป็นควาย สาปให้ไปเกิดเป็นควาย แล้วก็ยังสาปต่ออีกนะให้ไปเกิดเป็นควาย แล้วจะต้องถูก ควายลูกชายฆ่าตาย จึงจะพ้นคำสาป กลับมาเป็นเทวดาต่อ ต้องตายด้วย ลูกชายตัวเอง ก็มาเกิดเป็นควายเนี่ยนะชื่อทรพา จะไม่ธรรมดาเป็น เป็นจ่าฝูงใหญ่เรียกว่าเป็นราชาแห่งควายเลยมีลูกน้องมี จ่าฝูงมีตัวเมียเยอะแยะเลย ทรพาเนี่ยรู้ว่าตัวเองต้องตายเพราะลูกชาย ทีนี้ถ้ามีลูก กับควายตัวเมียตัวไหนถ้าออกออกเป็นตัวผู้เนี่ย ฆ่าทิ้งหมดเลย ตัวเมียเอาไว้ นะเพราะว่าไอ้ลูกชายมันจะมาฆ่าตัวเองก็ต้องฆ่าฆ่ามันก่อนฆ่าลูกชายทุกตัว แต่ว่ามี <coughs> มีควายตัวหนึ่งนะ <coughs> ที่เป็นเมียของทรพาเนี่ย ตั้งท้อง นางรู้ว่า ลูกในท้องเป็นตัวผู้เป็นผู้ชาย นางรู้ ก็ รักลูกแต่ไม่อยากให้ลูกตายก็หนี หนีไปคลอดลูกในถ้ำ ก็ได้ลูกชายเป็นควายตั้งชื่อว่าทรพี แล้วก็อธิษฐานให้เทวดาในถ้ำเนี่ย คุ้มครองทรพีด้วย ในถ้ำมีเทวดาอยู่หก มีหกท่าน ทั้งหกท่านก็มาสถิตที่เขาสองข้างที่ขาสี่ข้าง แล้วก็ถือว่าไม่ใช่เป็นเทวดาธรรมดามีความเมตตาทรพีมาก ทำให้ทรพีเนี่ยเป็นควายที่มีฤทธิ์ขึ้นมาทันทีเพราะมีเทวดาดูแลหกตน ทรพีเนี่ยเติบโตขึ้นมาทุกวันทุกวันทุกวันเนี่ย ใจเนี่ยคิดจะ สู้กับพ่อ จะต้องสู้กับพ่อให้ได้สู้กับทรพาให้ได้ พอเริ่มเป็นวัยรุ่นขึ้นมาเนี่ยก็เริ่มวัดรอยเท้าพ่อ เราอาจจะเคยได้ยินคำเปรียบเทียบนะวัดรอยเท้า วัดรอยเท้าคือเหมือนกับว่าจะเทียบกับ เทียบกับคนที่เขาเหนือกว่าเรานั่นแหละ ทุกวัน ทรพีเนี่ยจะเดินไปเอาเท้าเนี่ยทาบกับรอยเท้าของพ่อ ต้องแอบไปทาบนะเพราะว่าทรพีเนี่ยเกิดมาต้องแอบอยู่ในป่า ทาบรอยเท้าทุกวันทุกวัน จนวันหนึ่งเนี่ยรอยเท้าของทรพี เท่ากับรอยเท้าของพ่อทรพา ออกไปท้าเลยท้า พ่อมาสู้กัน นะ ก็เหตุการณ์ก็เป็นไปตามนั้นนะตามที่พระอิศวรเขาทำนายสาปไว้ ทรพาก็ ถูกทรพีลูกชายฆ่าตาย ทรพีนี่ก็เลยว่าเป็น เป็นควายฆ่าพ่อ ลูกทรพีนะ ทีนี้มันไม่ใช่อย่างนั้นนะทีนี้พอฆ่าพ่อตัวเองทีนี้เหิมเกริมใหญ่เลยเที่ยวท้าเข้าไปทั่วเลยเจ้าป่าเจ้าเขาเทวดาที่ไหนในโลก ท้าสู้หมดเลย ก็ไม่มีใครกล้ายุ่งเพราะว่าทรพีเนี่ยมีเทวดาคุ้มครอง เทวดาใหญ่คุ้มครอง เหิมเกริมหนักถึงขนาดปีนเขาไกรลาสขึ้นไปท้า พระอิศวรสู้กับพระอิศวร คือมันเหิมเกริมเกินนะไอ้ควายตัวเนี้ยควายทรพีเนี่ยมันเหิมเกริมมาก ไปท้าจอมเทพสู้เลย พระอิศวรเนี่ย เห็นแล้วก็รำคาญ นะ ไอ้ควายตัวนี้มันน่ารำคาญนะ จะไปสู้ก็มันก็เสีย นะ เสียชั้นเสียเชิงมันคนละรุ่นน่ะก็เลยให้ พาลีเนี่ยเป็นลิงไปสู้กับควายทรพี ก็สู้กันนั่นสุดท้ายก็แพ้ แพ้ลิงแพ้พาลีแหละ ก็แพ้ด้วยกลยุทธ์นะพาลีเนี่ย หลอกล่อ หลอกล่อบอกว่า ไอ้ทรพีเองมันไม่เก่งจริงหรอกนะที่เองเก่งเนี่ยเพราะว่ามีเทวดาคุ้มครอง ลองอัญเชิญเทวดาออกจากตัวที่จะมาสู้กับเราได้หรือเปล่า ทรพีก็เหิมเกริมเลยนะ ทำไมเราเก่งด้วยตัวเองเราไม่ได้เก่งด้วยเทวดา ก็อัญเชิญเทวดาออกไปสู้ปรากฏว่าก็ตายนะ นี่คือเรื่องของ ควายทรพี เป็นเรื่องที่แต่งโดย รัชกาลที่หนึ่งแล้วก็ก็เอามาทำเป็นตัวตอนหนึ่งของโขนนะเป็นส่วนหนึ่งในเรื่อง สัตยาพาลีนี่แหละ แต่ว่าในเรื่องสัตยาพาลีเขาก็ไม่น่าจะเอารายละเอียดของควายทรพีมาเล่า แต่นี่มาเล่าให้ฟังนะ แต่สำคัญก็คือต้องไปดูซะหน่อยโขนเนี่ย ดูในดูใน โทรศัพท์แล้วผมว่ามี น่าจะมีเขาจะน่าจะมีถ่ายทอดมีอะไรมีแบบบันทึกเทปไว้ลองดู นะถือว่าเราจะได้ช่วยอนุรักษ์ วัฒนธรรมไทย นะช่วยสืบสานปณิธานของสมเด็จพระราชินีพันปีหลวง ถวายเป็น พระราชกุศลอุทิศให้แก่พระองค์ท่าน อีกทางหนึ่งนะ เอาเดี๋ยวแล้ววันนี้สวดมนต์นะ ตั้งใจกัน